เพื่อนนี้ก็เปรียบเสมือนพี่ชายน้องชายก็รักกัน ถ้าไม่รักกันก็ไม่ใช่เพื่อน
คนไร้บ้านก็เป็นคนปกติทั่วไปแต่ว่าพอมาเป็นคนไร้บ้านก็คือคนไร้บ้านก็เบื้องหลังก็คือขาดโอกาสไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการศึกษาโอกาสในการหางานอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นคนที่อยู่ตามชนบทแล้วเข้ามาอยู่ในเมืองแล้วก็ไม่มีความรู้แล้วก็อะไรหางานไม่ได้แล้วก็กลายเป็นคนไร้บ้านแต่คนไร้บ้านก็เหมือนเรานี่แหละค่ะเพียงแต่ว่าเขา ไม่มีโอกาสเขาไม่ถึงโอกาสเขามีปัญหาเรื่องการศึกษาทำให้เขากลายเป็นคนไร้บ้านชั่วระยะเวลาหนึ่ง
ชื่อวิทย์ครับ อยู่กับเพื่อนครับ
อืมมีเพื่อนเยอะไหมครับ
เพื่อนก็มี ที่นี่นอนคนหนึ่งผมนอนคนหนึ่ง ทุกทีมจะมี4 คนคราวนี้2 คนเขาอยู่ไม่ได้เขาไปอยู่นู่น
มีฝน
มันคับแคบครับ ก็มาเจอนี่ครั้งแรกครับ ทุกวันก็จะมานั่งอยู่กันเพราะที่นี่บ้านเกิดผมครับผมเกิดที่ขอนแก่น บ้านผมตอนแรกอยู่แถวทางไฟ แถวข้างรางริมตะคองคราวนี้พ่อแม่ก็เลยพากันย้ายไปที่สามเหลี่ยม ตรงบ้านพระดอน พ่อแม่เสียก็ขายที่ผมไม่รู้เรื่องอะไรผมก็เลยตัวคนเดียวมันก็ดีไปอย่างครับแบบว่าไม่ต้องได้ยินเสียงพี่สาวด่ากันทะเลาะกันผมก็สบายคราวนี้ผมจะหนวกหูก็ตรงไอ้รถยนต์มันวิ่งผ่านมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถอะไรวิ่งผมไม่ได้นอน อย่างนี้แหละครับรถวิ่ง
เข้าใจได้เลยนะ
ครับ การดำรงชีวิตนี้เราก็อยู่แบบว่าหนึ่งเราต้องไปหางานแต่ตอนนี้เขาไม่รับแล้วมันจะ60แล้ว มัน58 59แล้วเขาเลยไม่รับสองเราต้องไปขอเขาทำงานเล็กๆน้อยๆตามแถวอะไรก็ได้แต่ผมไม่มีผมก็เลยอยู่อย่างเงี้ยสามผมอยากจะมีบ้านมีที่อยู่อยากจะให้ใครสักคนหาซื้อที่ให้ผมอยู่ผมก็จะไป
เขาก็มา ทุกวันที่ 10ไงศูนย์อะไรอะไรบ้านโฮมอ่ะ เขาจะมาจัดอยู่ศาลเจ้าไงอยู่กันโอ้มัน คือว่ามันอยู่ตรงนั้นใครมาใครก็อยากเขาก็หาพักข้างๆกันนั่นแหละ พอเป็นเพื่อน
ตรงนี้มันจะเป็นแอเรียที่พี่น้องอยู่เยอะที่สุด แล้วก็จะมีกระจายกระจายไปอยู่ตามโต้รุ่งส่วนมากถ้าพื้นที่ข้างนอกจะเป็นพื้นที่ทำมาหากินแต่ว่าพื้นที่แถวที่ แม่ปางพาไปเนี่ยของวันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่เขาหลับนอน ที่เราช่วยได้ตามศักยภาพที่บ้านเรารองรับได้ที่บ้านโฮมก็สามารถเข้ามาอยู่ได้แต่ว่าด้วยความที่มันอยู่นอกพื้นที่นิดนึงประมาณ 2-3 กิโลแล้วพี่น้องเราก็ ต้องเดินไปเดินกลับอะไรแบบเนี้ยเขาไม่มีรายได้ที่มั่นคงเขาก็บางคนก็เลือกอยู่ในพื้นที่สาธารณะเราก็ออกไปดูแลค่ะเอาเสื้อผ้าไปให้เปลี่ยนเอาสบู่เอายาสระผมเอาอะไรไปดูแลค่ะ
แล้วผมบ้างนะ
โอเค
ไม่ได้ถ่าย
ขอบคุณครับเสียงดังแก๊ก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 เลยจะขึ้นเรื่อง โอเคได้พี่หวานไปบ้านโฮมนะ
ไปก็บอกก็รู้เรื่องอยู่จะเดินไปหรอกตอตอตอแต๊ของพี่หรอก
เออโอเค พี่หวานเนี่ยพี่หวานนี่ก็เมื่อก่อนเขาก็ทำงานรับจ้างตอนที่เขาอยู่บขส.1เขาก็ทำงานอยู่ที่บขส.1ขายของทำนู่นทำนี่แต่ก็เป็นบางช่วงเขามีเงินเขาก็ไปเช่าบ้านอยู่คือเขาไม่มีครอบครัวเดิมให้กลับแล้วเขาออกมานานแล้วกับพี่ตีก็เป็นเพื่อนกันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเคยไปนั่งดื่มด้วยกันเคยกินข้าวด้วยกันแล้วก็รู้จักกันนานเพราะพี่หวานเนี่ยอยู่ในพื้นที่บขส.1มามากกว่า20 ปีส่วนพี่ตีเนี่ยเขาเป็นคนที่มีบ้านแต่ว่าเขาชอบออกมาหาเพื่อนมาคุยมาอะไรแบบเนี้ยเขาก็ไม่ได้มีภาระอะไรทางบ้านแล้วเขาก็มาอยู่รวมกันอย่างเงี้ยเวลาไปทำงานไปไหนเขาก็จะไปเป็นเพื่อนกันเป็น buddy กัน
ไปกรุงเทพไม่ได้ไปตั้งนานแล้วนะ30 กว่าปีแล้วนะกรุงเทพอ่ะ
โอ้
ฮะ
ตัว30กว่าปีเฮา40กว่าปีพุ่น
เหมือนพี่หวานเขาก็เป็นผู้หญิงแล้วก็อยู่ในพื้นที่สาธารณะการที่เขามีเพื่อนผู้ชายอย่างพี่ตีเนี่ยมันก็ช่วย support เขาช่วยดูแลเขาได้ระดับหนึ่งอย่างเงี้ยเผื่อว่ามีเพื่อนจะไปรังแกเขาอะไรเขาแบบเนี้ยเขาก็เป็นเพื่อนที่เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันถ้ายังไม่ถึงวันที่เป็นวันที่เราลงล้อเมืองประจำอ่ะบางทีเราก็จะมีพี่น้องเราเนี่ยที่อยู่ในบ้านโฮมเนี่ยมีคนไปเก็บของเก่าอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ไปดูหนังที่ศาลหลักเมืองเขาก็จะบอกฝากมาบอกให้พี่ปังมาหาหน่อย ช่วงนี้แดดร้อนฝนตกเป็นไข้ไม่มียาไม่มีเงินซื้อยากินเป็นแผลอะไรแบบเนี้ยอะไรเงี้ยก็จะลงไปได้ตลอดเวลาค่ะแต่บางทีถ้ามีคนไร้บ้านไปนอนอยู่แถวนั้นที่มีขยะหรืออะไรไม่ใช่เฉพาะใต้ทางรถไฟของขอนแก่นทุกที่ที่มีคนไร้บ้านสังคมก็จะมาโทษว่าเป็นคนไร้บ้านแต่จริงๆคุณต้องไปดูนะคนไร้บ้านไม่ไปซื้อถุงก๊อบแก๊บไปซื้ออาหารถุงสำเร็จมากินนะเขาไม่มีเงินไปซื้อกินหรอกค่ะเขาก็จะรับข้าวกล่องอะไรแบบเนี้ย ของบ้านโฮมเราเนี่ยเรามีนโยบายที่จะทำแบบ sleep box สำหรับที่มีที่นอนที่อะไรแบบชั่วคราวไม่ได้ไปไม่นอนประจำเราขอใช้พื้นที่สาธารณะมาพักหนึ่งแล้วจริงๆตรงใต้ทางรถไฟเมื่อวานไปยืนดูก็ถ้าทำแบบทำล็อกเกอร์เอาล็อกเกอร์ไปติดเอาเสื้อผ้าไปไว้ให้เขาใส่เอาให้ได้เขาเปลี่ยนอาบน้ำเอาไปไว้ที่เก็บยาไม่ต้องวางไปตากฝนนู่นนี่นั่นมันก็ช่วยได้แล้วคนในสังคมที่บอกว่าขยะใครเป็นคนสร้างขยะถ้าคุณคิดว่าจะจำกัดขยะนี่ออกไปจากเมืองถ้าคุณมองว่าเป็นคนไร้บ้านเนี่ยเป็นขยะเวลาคุณจำกัดคุณต้องการทิ้งขยะเนี่ยคุณโทรขยะเนี่ยคุณทำยังไงเวลาคุณเป็นคนสร้างนะขยะไม่ว่าคุณจะบริโภคอะไรคุณก็สร้างขยะแต่ว่ามนุษย์อ่ะเราไม่ไปเปรียบเทียบกับขยะนะคะเหมือนโดยเฉพาะคนไร้บ้านแต่พอคนไร้บ้านไปอยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่คนทุกคนอ่ะมีค่าเท่ากันค่ะถ้าเราช่วยกันจัดสรรนะแม่หน่วยงานของภาครัฐคนที่มีพื้นที่คนที่มีศักยภาพมีอำนาจคนที่มีเงินมีอะไรอย่างเงี้ยถ้ามาร่วมมือแล้วคุยกันลำพังแต่ของให้บ้านโฮมแสนสุขเนี่ยเราทำเต็มที่อยู่แล้วในเรื่องการดูแลพี่น้องคนไร้บ้านนะคะ
ปลูกต้นไม้ก็เป็นงานอดิเรกแล้ว ก็กวาดถนนเนี่ยผมกวาดคนเดียวเลย
สะอาดสะอาดแบบนี้
ครับ ผมกวาดคนเดียวถ้ามีผมมาลกหมดเลยผมมาถึงผมก็ปัดกวาดให้เขาเห็นเขาก็จะได้ว่าเราดีครับผมขอคำนี้คำว่าดี อยากจะได้ยิน ผมก็รู้สึกจะน้อยใจก็ไม่ใช่จะเสียใจก็ไม่ใช่ผมก็เลยปล่อยเลยตามเลยอะไรจะเกิดช่างมันตัวของเราตัวของเขา เราก็อยู่ของเรา อยากจะหาเพื่อนดีๆสักคนที่ไม่กินเหล้าที่ไม่สำมะเลเทเมาเพื่อนคือสหายครับสหายคือมิตรเพื่อนนี้ก็เปรียบเสมือนพี่ชายน้องชาย ก็รักกัน ถ้าไม่รักกันก็ไม่ใช่เพื่อน
นั้นหน้าตีไปทำอะไรครับตรงนั้น
ไปเก็บกล่องมาขายไงคะ
อืม
เก็บกล่องมาขายทุ่งข้างๆมีร้านขายของเก่าเลยคะ ได้
อืม
5 บาท6 บาทก็ยังดีซื้อน้ำแข็งได้ น้ำแข็งได้
กระดาษนี่ตกโลละ 4 บาท
อืม
ถ้ามีรถเข็นเนี่ยจะได้เยอะกว่านี้
ถ้ามีรถเข็นสักคันหนึ่ง
เก็บ หาเก็บทั่ว
ทั่วเมืองเลย
จริงๆมันควรจะมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่ลงมาดูแลมาอะไรเงี้ยจริงๆเขาก็มีบัตรเลข13หลักเหมือนกันเขาก็ใช้สิทธิ์ใช้อะไรได้เหมือนกับคนทั่วไปอะค่ะแต่ว่าคนกลุ่มนี้บางทีก็เขาก็ สถานที่เหมือนที่พูดไปเมื่อกี้ว่ามันไม่เอื้อให้เขาไงเขาไม่มีที่อาบน้ำบางทีก็ตัวเหม็นบางทีก็ไม่ได้อาบน้ำ 2-3 วันไม่ได้แปรงฟันไม่ได้อะไรไม่ถูกเขาก็ไม่อยากเข้าไปเดินกับผู้คนผู้คนก็จะรังเกียจคนก็จะรังเกียจเขาว่าเขาสกปรกเขาอะไรแบบเนี้ยเป็นคนไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอะไรบางคนเนี่ยขอให้ทุกคนคิดแล้วก็ตระหนักว่าคนไร้บ้านก็คือคนเหมือนกับเราถ้าคุณอยากให้เมืองสะอาดอยากให้คนไร้บ้านอยากเห็นว่าคนไร้บ้านน่ะ อะไรไม่สร้างปัญหาให้คุณคุณก็ต้องมาช่วยกันแก้ปัญหามันถึงจะถูกถ้าไปโทษเขาว่าเขาทำปัญหาเขาทำปัญหาในเมื่อเรารู้ว่าปัญหาเป็นอะไรที่เขาช่วยตัวเองไม่ได้ทำตัวเองไม่ได้ไม่สามารถทำได้เราลงมือช่วยกันมันก็จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น
ความสุขของเราเกิดได้ทุกเวลา ความทุกข์ของเราก็เกิดได้ทุกเวลา พระท่านว่าไว้ สวรรค์อยู่ที่อกนรกอยู่ที่ใจ อันนี้ผมคิดอยากจะให้หน่วยงานเขามาช่วยอยากจะให้เขาหาที่หาทางให้อยู่แต่ว่านั้นไม่ใช่คุกนะ
เรื่องห้องน้ำก็คือห้องน้ำสาธารณะเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์เพราะว่าห้องน้ำสาธารณะมันก็เป็นห้องน้ำที่มีชักโครกสำหรับเข้าไปล้างมือเข้าไปทำธุระแล้วก็เสร็จแค่นั้นเองแต่ถ้าจะไปอาบน้ำมันไม่ได้มันขนาดมันก็ไม่กว้างพอและอย่างหนึ่งห้องน้ำสาธารณะในพื้นที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นบึงแก่นนครหรือไม่ก็ที่จะเป็นที่ศูนย์เรืองแสงอ่ะถึงเวลาเขาก็ปิดล็อกประตูพี่น้องเราก็ไม่มีที่ไม่ได้มีที่ใช้ไม่มีที่ใช้น้ำเคยพูดกันหลายครั้งมากพูดหลายครั้งเห็นว่าหน่วยงานพอเวลามีปัญหาเรื่องคนไร้บ้านน่ะอั้นฉี่ไม่ได้เลยไปฉี่ตรงนู้นตรงนี้คนก็มาร้องเรียนมันอย่างบขส.1ก็จะมีค่าบริการ5 บาท10 บาทแต่บางครั้งถ้าพี่น้องเราไม่มีถ้าเป็นคนเก่าๆเหมือนอย่างพี่หวานหรือพี่ตีเนี่ยเขาก็อารมณ์รวยให้เข้าฟรีเนี่ยเขาก็เข้าใจพี่น้องเราอยู่แต่มันก็ไม่ใช่ห้องน้ำสาธารณะทุกพื้นที่ที่พี่น้องคนไร้บ้านเราจะไปใช้ได้นะอันนี้ยกเว้นตัวอย่างของบขส.1เท่านั้นที่พี่น้องเราอยู่ที่นั่นนานแล้วก็คนเก็บเงินนี่เขาก็คนเก็บค่าบำรุงเขารู้จักเขาก็เลยช่วยเหลือไปอย่างนั้นนะคะ ก็พวกเราเนี่ยคนที่อยู่ในขบวนการนี้จะได้สิทธิ์ก่อนไง
ใช่ใช่ใช่
ไปเธอจะอยู่ทำอะไรแล้วก็
ไปค่ะตีไปด้วยเอาตีไปด้วยไหม
ตีอยากไปไหมอ่ะ
เมื่อคืนตีสอง
ไปตีไปไหม
ตีไปด้วยไหมไปเที่ยว
แล้วจอดเลื่อน ไปกรุงเทพ
อยากไปไหม
กรุงเทพ ได้พี่เลี้ยงอยู่เด้ ไอ้จอดเลื่อนก่อน
มากกว่าเพื่อนนะเป็นเพื่อนที่ไม่ใช่เป็นญาติอ่ะเป็นเพื่อนนั่นแหละจริงๆนะความรู้สึกตัวเองคือตัวเองก็เคยเป็นคนไร้บ้านมาก่อน รู้สึกเหมือนเขาเป็นเพื่อนเหมือนเป็นพี่เป็นน้องนี่แหละค่ะดูแลเอาใจใส่เหมือนเพื่อนเลยค่ะเหมือนญาติเลยดูแลเจ็บป่วยก็พาไปโรงพยาบาลไม่มีงานทำเราก็ช่วยกัน ติดเหล้าก็ไปรักษาติดยาก็พาไปรักษาอะไรประมาณนี้ค่ะมากกว่าเพื่อนค่ะเป็นทุกอย่างเลยค่ะ
40
ไม่ใช่ลิโพนะมึง <laughs> ชูสองนิ้วไม่ใช่ลิโพนะ ชี้สิ
หลัง6 โมงเย็น
แต่ว่าไปรวมตัวอยู่บ้านโฮมก่อนใช่ไหม
ไม่งั้นต้องรัดหลายจุดไง
อืม
นี่เดี๋ยวกูพา เดิน ไปวัดแล้วก็เลยไปเลย
ไม่ไปหอดเลยว่าเอาเด้ เลยมันหลายกิโล <laughs> เลยมันหลายกิโลเลย
เลยก็ไปวังสะพุงเลย
จาก
ไปเที่ยววังสะพุงไปเอาลอตเตอรี่ ด้วย ไปประมูลลอตเตอรี่ด้วย
บายบายกล้องหน่อยครับ บาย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  โอเคขอบคุณมากครับ
รู้สึกจะถ่ายรูปพี่เป็น <laughs> กรณีพิเศษนะเนี่ย
เอาดารา ถ่ายรูปเขาชอบ
ตียิ้มยิ้มบ่อย
เอาไปเป็นกาดได้นะเนี่ยไปเป็นกาดได้นะเนี่ย บอดี้การ์ดเลยเหรอ บอดี้การ์ดหน้ากลม
น่ากลัว
โอเคครับ
แล้วลูกไปขับรถดีๆลูกไป